สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับ เรามาอัปเดตพระศิวลีต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ พระศิวลีองค์นี้เนี่ยนะครับพุทธลักษณะเป็นพระศิวลีคืบนะครับ เป็นพระศิวลีคืบนะครับแต่ว่าองค์นี้มีขนาดเล็กนะครับ มีขนาดเล็กกระทัดรัดมากนะครับเล็กกระทัดรัดมากแล้วก็มีความ มีความสวยงามนะครับแล้วก็เนื้อหาเนี่ยค่อนข้างจะ เนื้อหาค่อนข้างจะจัด เนื้อจัดชัดเจนทีเดียวนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ น่ารักครับองค์นี้บอกได้เลยว่าน่ารักนะครับน่ารัก นะครับ สวยงามมากนะครับไขขึ้นเต็มองค์นะครับเนี่ย ถึงบอกนะครับว่าพระที่มีมวลสาร พระที่มีมวลสารนะครับเมื่อถึงอายุอานามนะครับที่เรียกว่าเมื่อถึงอายุอานามว่าตัวเนื้อพระความชื้นเอ่ยมี พระมีการหดตัวนะครับเนี่ยนะครับ เนื้อที่มีมวลสารส่วนผสมหลายๆอย่างแบบนี้นะครับ เวลาที่พอเก่าถึงยุคถึงอายุเขาแล้วเนี่ยนะครับ ความสวยโดยธรรมชาติแบบนี้นะครับ จะทำให้เราเห็นความแตกต่างนะครับระหว่างพระที่มีมวลสารกับพระที่ไม่มีมวลสารนะครับ นี่ครับขอบสวยงามมากนะครับรอยปาดรอยเก็บงานนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ นี่ครับ คือพระศิวลีของหลวงพ่อ ของหลวงพ่อเนี่ยนะครับ ถูกสร้างแจก ให้กับลูกศิษย์ลูกหาคนสนิทเนี่ย มาตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อย แล้วนะครับแล้วก็ถูกทำเรื่อยมานะครับไม่ได้ถูกสร้างเป็นวาระเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีการจดบันทึกเอาไว้นะครับว่าสร้างวันไหนปีไหนนะครับเราก็ดูจากมวลสารนะครับคาดการตามอายุพระนะครับว่ามีอายุพระราวปีนั้นปีนี้นะครับแต่ก็เราดูจากเนื้อหาพิมพ์ทรงนะครับว่าโอเคอันนี้แหละถูกต้องนะครับแบบที่เป็นต้นฉบับเป็นแบบฉบับของหลวงพ่อกวยนะครับแบบนี้นะครับเล่นหากัน ส่วนขนาดนะครับก็จะมีหลายขนาดนะครับมีหลายเนื้อหลายมวลสารนะครับ องค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่น่ารักน่าเก็บน่าใช้นะครับหน้าตาจิ้มลิ้มทีเดียวนะครับแล้วก็พระมีความสวยงามมากนะครับเรียกว่าหายากเลยทีเดียวนะครับแบบนี้นะครับหายากทีเดียวแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบอยากจะเช่าหาบูชานะครับ ก็สอบถามเข้ามาที่เพจบ้านกูมีดี FC นะครับ หมายเลขไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก สอง นะครับ อีกหมายเลขหนึ่ง ศูนย์ หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ นะครับ สะดวกหมายเลขใดก็ติดต่อได้ทั้งสองช่องทางนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตพระสวยกันอยู่เรื่อยๆนะครับ พี่ๆชอบก็ ทักเข้ามานะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เราจะได้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเยอะๆนะครับ แล้วก็ จะได้มีของดีๆมาให้พี่ๆได้ แบ่งปันกันได้บ่อยๆนะครับ